กินกาแฟเลย จุกๆไปเลยวันนี้ 2 ช้อนพูน เอาให้มันสว่างคาตาไปเลย ได้ก๋วยเตี๋ยวนะคะทำแบบลวกๆนะคะ ไปจ้ะจะได้สว่างคาตาวันนี้
สวัสดีค่ะทุกคนช่อค่ะ ตื่นมานะคะ พร้อมกับก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำกาแฟนะคะ ได้กาแฟ วันนี้ขอกินกาแฟแบบสองช้อนพูนๆเลยค่ะทุกคน ไม่ได้นอนเมื่อคืนนะคะ ดูสภาพ <laughs> ด้วยความที่ เมื่อวานช่อหนีกลับมา เมื่อวานวันที่ 13 นะคะ วันนี้วันที่ 14 นะคะ เมื่อวานช่อหนีกลับมาบ้านก่อนนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้มันเกิดเรื่องนะคะ เมื่อวานวันที่ 13 ช่อทำงานอยู่ชั้น 5 นะคะ ช่อทำงานอยู่ชั้น 5 แล้วทีเนี้ย มีน้องคนนึงเขาก็มาทำงานชั้น 5 กับช่อนี่แหละ แล้วทีเนี้ยห้องเขายังไม่มีลูกค้าออก ช่อก็เลยถามว่า Hur många rum har du เธอมีชั้น 5น่ะกี่ห้อง นางบอกว่าห้องลูกค้าอยู่ 2 ห้อง ห้องลูกค้าเช็คเอาท์อ่ะ 1 ห้อง เราก็เลยใจดีนะคะเราเลยใจดีให้น้องเปลี่ยนห้องกับเรา เพราะว่าเราไม่อยากให้น้องวิ่งขึ้นวิ่งลง วิ่งวิ่งกลับไปวิ่งกลับมานะคะ เพราะว่าน้องได้ชั้น 5 กับชั้น 15 ซึ่งมันไกลกันมาก เราก็เลยใจดีให้น้อง ทำห้องเราแทนนะคะทำห้องเราแทนหมายถึง ให้น้องทำห้องที่ว่าลูกค้าออกไปแล้ว ส่วนห้องของน้องที่ลูกค้ายังไม่ออกน่ะ ช่อจะไปทำเองพูดง่ายๆคือเปลี่ยนห้องกันนะคะพูดง่ายๆคือเปลี่ยนห้องกัน เราก็แบบใจดีให้น้องเปลี่ยนห้องอะไรอย่างเงี้ยช่อเลยให้น้องทำห้อง 513 นะคะ เพราะว่าช่อทำงานอยู่ชั้น 5 ตอนเช้าอ่ะมีห้องมีลูกค้าออกไปแล้วนะ5ห้องช่อก็เลยบอกว่างั้นเราเปลี่ยนห้องกัน เธอจะได้ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนางก็โอเคโอเค แล้วทีนี้ เราไว้ใจน้องนะคะ เราไว้ใจน้อง เราคิดว่าน้องทำความสะอาดห้องน้องคงจะสะอาดแหละ คงจะแม่นี้แหละ เราก็เลยไม่ไป kontrollera ก็คือไม่ได้ไปดูห้องไม่ได้ไปเช็คห้องนะคะ แค่น้องทำความสะอาดเสร็จปุ๊บน้องยกนิ้วโป้งมาอย่างนี้ เราก็ โอเค หมายถึง klart ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็โอเค เราก็เช็คห้องออกนะคะ ช่อทำห้องชั้น 5 เมื่อวานน่ะ8ห้อง ทั้งหมดจะเป็น ankomst หมดเลย ก็คือจะเป็นห้องที่แบบว่าลูกค้าจองหมดเลยนะคะ พอน้องยกนิ้วโป้งปุ๊บเราก็เช็คออก แต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูห้องนะคะ ด้วยความไว้ใจนะคะ ไว้ใจ lita på henne นะคะ ก็คือเชื่อใจน้องนะคะ แล้วทีนี้ พอ เราเช็คออกอะไรออกใช่ไหมคะ ลูกค้าเข้ามาตอนกี่โมงไม่รู้ หัวหน้าโทรมาบอกตอน เกือบทุ่มหนึ่งบอกว่าลูกค้าที่เข้าไปในห้อง 513 เจอผ้าอนามัยในถังขยะ ถังขยะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราก็แบบ ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยช่อก็เลยบอกว่าอ๋อ513เราไม่ได้เป็นคนทำเราเปลี่ยนห้องกับน้องอีกคนนึงเราทำน้องทำ513เราทำ502 istället ก็คือเราเปลี่ยนห้องกันน้องทำ513เราทำ502นะคะ แล้วทีเนี้ย ด้วยความที่เราไว้ใจน้องแล้วหัวหน้านะคะคนที่เป็น ansvarig น่ะเขาไว้ใจช่อเขาไม่เคยมาดูเขาไม่เคยมา kontrollera ห้องช่อเลยเพราะว่าทุกครั้งเราทำงานมากี่เดือนแล้วทุกครั้งที่เขาเข้ามาน่ะเขาจะเห็นว่าการทำงานของเราเป็นแบบไหนนะคะเขาก็เลยไม่มา control ไม่มาดูห้องไม่มาเช็คห้องหลังจากที่ช่อทำเพราะว่าคำว่า lita นะคะคือคำว่าเชื่อใจนะคะหัวหน้าเชื่อใจช่อช่อเชื่อใจน้องสุดท้ายคำว่าเชื่อใจกลับมาทำร้ายตัวช่อเองนะคะ เนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนั่นแหละเหมือนว่าเราเชื่อใจเขาเหมือนว่าเราเชื่อใจ คนอื่นเยอะเกินไปนะคะเชื่อใจเยอะเกินไปหัวหน้าเชื่อใจเราเกินไปไม่มาตรวจห้องปล่อยให้ลูกค้าขึ้นมาเลยเราเชื่อใจน้องเพราะว่าเราคิดว่าน้องทำความสะอาดน้องคงจะละเอียดอยู่สุดท้ายมาตกข้อฉันจ่าสาว ก็นั่นแหละค่ะหัวหน้าโทรมาบอกตอนเกือบทุ่มนึงก็นอนไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเราคิดมากเราไม่เคยเจอที่แบบว่า มีผ้าอนามัยนะมีอะไรนะโอเคเราเคยได้ยินแต่ว่ามีเส้นผมมันก็ต้องมีอยู่แล้วบางทีเราหันหลังให้บางทีผมเราอาจจะหลุด มีฝุ่นเพราะว่าในห้อง ในตึกนั้นอะมันไม่มีหน้าต่างเราไม่สามารถเปิดหน้าต่างแล้วฝุ่นที่เราดูดอะมันก็จะกระจายแล้วทีนี้พอไม่มีใครอยู่ในห้องฝุ่นมันก็จะลงใช่ไหมคะอันนั้นอะเคยได้ยินอยู่แต่ไม่เคยได้ยินแบบเจอผ้าอนามัยอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้ยินแล้วเราก็แบบคิดมากนอนไม่หลับอะค่ะทุกคน ตอนนี้7:19แล้ว เดี๋ยวจะออกไปตอน7:40ค่ะทุกคนเพราะว่าอยู่ใกล้นะคะก็ไม่รู้จะมองหน้ายังไงก็คงจะต้องไปบอกน้องแหละให้น้องรู้ว่าเวลาทำห้องคราวต่อไปอะเราต้องระวังด้วยนะเราต้องมองทุกอย่างที่เป็นขยะนะคะให้มองขึ้นมองลงนะแต่ <laughs> พูดไปพูดมาอีกก็คำว่าเชื่อใจนั่นแหละค่ะทุกคนคำว่าเชื่อใจไว้ใจนั่นแหละค่ะทุกคนเชื่อใจถูกคนก็ดีนะคะแต่ถ้าเชื่อใจไม่ถูกคนเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่เรื่องเงินเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเชื่อใจถูกคนอ่ะมันก็จะดีสำหรับตัวเรานะคะถ้าเชื่อใจไม่ถูกคนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะตัวอย่างเหมือนช่อเลย เครียด <laughs> ขออนุญาตไปเติมคาเฟอีนเข้าร่างกายก่อนนะคะแล้วก็กินมาม่า กินก๋วยเตี๋ยวโอเคค่ะขอให้เป็นวันที่ดีๆของเราของใครหลายๆคนนะคะ ยิ้มค่ะทุกคนยิ้ม <laughs>